สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีกันนะคะ วันนี้เราก็เข้าเมืองกันอีกแล้ว เข้าเมืองกันวันนี้เราจะไปซื้อน้ำมัน ไปซื้อเชือกอัดฟางนะคะ มาแต่เช้าเลยเช้าเจ็ดโมง <laughs> เข้าเมืองกันยามเช้าเจ็ดโมงเช้า ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ มากันสองคนตายายค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณที่แวะแวะมารับชมคลิป อากาศหนาวเย็นแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ มาประทายค่ะ วันนี้เราแวะประทาย ขอบคุณนะคะ ใกล้จะถึงแล้วประทายประทาย วันนี้พามา แวะประทาย ประทายโคราชมาไกลหน่อยจากขอนแก่นมาโคราช ขอบคุณค่ะ ขอบคุณโอ้ยแสงเนาะพี่น้อง ตะวันมันแยงตา ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ ส่งงานส่งงาน <laughs> ส่งงานพี่ยู ให้ดูบรรยากาศยามเช้า ถนนยามเช้า เช้านี้ที่ประทายนะคะพี่น้อง ฝั่งนี้มันย้อนแสงเนาะ ตะวันมันตรงหน้าเราเลย เช้านี้ที่ประทาย พามาประทายนะคะ เจ้าบ่คาดเข็มขัดนะ มาเลาะประทาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ นักเรียนก็มาโรงเรียนอากาศก็หนาวแล้วนะคะ อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้ว เช้าเช้ากันตอนเย็นก็หนาว กลางวันก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ โอ้ วันมอไซค์ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ถนนทำมาถึงนี้แล้วป่ะ ไม่ได้มานานนะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ถนนสี่เลนแล้ว ทางเข้าประทาย อันนี้ก็ เอ็น เค ร้านค้าส่งเนาะ เพื่อรับซื้ออะไร เจริญออกมาด้านนี้นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ เข้าประทายแล้วค่ะพี่น้อง ประทาย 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 สี่แยกประทายแล้วค่ะ ถึงสี่แยกประทายแล้ว ไป ถึงสี่แยกประทายแล้วนะคะ นี่คือสี่แยกประทาย โอ้ยย้อนแสงย้อนแสง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ มันย้อนแสงมองไม่เห็น <laughs> ย้อนแสงย้อนแสงมาส่องตายายเข้าตลาดประทาย มาซื้อเชือกอัดฟางกับซื้อน้ำมัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเรื่องทุกคอมเมนต์ ที่นี่ประทาย ถึงแล้วค่ะประทายประทาย อันนี้มันออกซอยไหน ออกอยู่ซอยนี้ที่บอกไกลกว่านะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ตื่นกันหรือยัง <laughs> เจ็ดโมงนี่ตื่นกันหรือยัง ขอบคุณนะคะ ยามเช้าเช้าที่ประทายค่ะ ถนนประทาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอให้มีความสุขสุขที่สว่างร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ถึงแล้วถึงแล้ว
ว่าสีน้ำตาล
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน
ดำเลย ดำสิ
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ